อีกสักคนหนึ่งฮะรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกก็มีการพูดออกมาเหมือนกันนะฮะผมปาไปดูเรื่องของประเด็นการจัดสูตรรัฐบาลเลยมองในมุมของอาจารย์นันทนาบอกว่าสูตรในมุมของอาจารย์นันทนามีไปได้สามรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งทุกคนรู้ฮะภาพขวามือจะต้องเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะแปดพรรคร่วมรัฐบาลก็จะมีในส่วนของการเสนอชื่อคุณพิธาแล้วตอนนี้เขาบอกไม่ได้ไปดิวสสงูเห่านะต้องไปดิวส่วนสวให้มาสนับสนุนคุณพิธาแล้วมันจะเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงในส่วนของรูปแบบที่สองพรรคก้าวไกลยอมให้แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือทางด้านของคุณเศรษฐาแต่อย่างที่เราเคยพูดไปฮะสูตรการเมืองต่างๆแปดพรรคร่วมยังเหนียวแน่น
ค่ะ
เสนอชื่อคุณพิธาอันนี้เป็นสูตรหนึ่งเลยแต่สูตรที่สองคือแปดพรรคร่วมก็ยังเหนียวแน่นแต่ในส่วนของสสและสวอาจจะไม่ได้เห็นด้วยไปซะทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วแปดพรรคร่วมยังอยู่แต่ถ้าเป็นเพื่อไทยล่ะสวอาจจะโหวตให้อีกหกสิบกว่าเสียงนั่นก็คือทางด้านของคุณเศรษฐาไม่มองคุณนุ้งอิงด้วยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์นันทนาบอกน่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วถามว่าสูตรที่สามล่ะแม่สูตรที่สามสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่คนเมื่อสักครู่นี้เลยฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจับมือกับทางด้านของพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ต้องยอมรับนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านอันเนี้ยประชาชนจะรับได้ไหมแล้วมวลชนอาจจะตามมาลองฟังเสียงอาจารย์นันทนาดูหน่อยฮะ
ทัศน์ที่หนึ่งก็คือพิธาต้องเป็นนายก แล้วก็เป็นฉันทามติของประชาชนแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีการเล่นเกมกัน มันมีการเตะถ่วง มันมีการที่ไม่ยอมเอ่อที่จะโหวตสนับสนุน มันก็จะไปเป็นฉากทัศน์ที่สองก็คือพรรคก้าวไกลยอมที่จะให้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นนายก แต่ยังจับมือกันอยู่นะคะ ถึงตอนนั้นเนี่ยหมายความว่า
คุณผู้ชมฮะมีข้อมูลในส่วนของสวที่จะรอสกัดในส่วนของคุณพิธาอยู่อันนี้อาจารย์หลายๆคนมองสูตรนี้ตรงกันเลยบอกจริงๆแล้วตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในส่วนของสสงูเห่านะฮะแต่มันคือสูตรนี้ที่เราเคยบอกไปว่าเสนอให้คุณพิธาเป็นนายกแล้วรอสวในในส่วนของการสกัดเพราะตอนนี้อย่าลืมนะฮะแปดพรรคร่วมรวมกันเนี่ยได้สามร้อยสิบสองเสียงยังต้องขาดอีกหกสิบสี่เสียงหกสิบสี่เสียงนี้มาอยู่สองทางนั่นก็คือในส่วนของสสไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติซึ่งตรงนั้นเขาชัดเจนอยู่แล้วฮะอย่างภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกไม่ร่วมกับรัฐบาลหรือแกนนำคนที่จะบอกแก้ไขในส่วนของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะฉะนั้นหกสิบสี่เสียงที่จะส่งคุณพิธาเป็นนายกได้ต้องเป็นสวจะได้ไหมล่ะอันนี้แหละเขาในส่วนของนักวิชาการหลายคนกังวล
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกคนมึงไหมฮะในส่วนของอาจารย์ธนพรอันนี้ก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันและค่อนข้างฉีกเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะเป็นทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแต่จะเป็นสูตรนี้ฮะอาจารย์ธนพรฉีกเลยนะฮะแล้วบอกว่าลองจับสัญญาณดูสิจริงๆแล้วมันมีคนจับสัญญาณสูตรนี้หลายต่อหลายคนนะแล้วมันส่งสัญญาณมาแล้ว
ค่ะ
นายกคนต่อไป
นั่น
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคฮะ
ค่ะ
มีการรวมเสียงกันภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติรวมแล้ว อาจจะไม่พอนะแต่มันต้องมีสสงูเห่าอีกหกสิบสามเสียง
อุ๊ย
แล้วมันจะมีในส่วนของสสเนี่ยรวมแล้วสองร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
เพราะยังไงก็ตามคุณผู้ชมถ้าพรรคร่วมกันนะไม่รวมแปดพรรคที่เขาจัด เอ็ม โอ ยู กันนะฮะอันนี้ตัดหกสิบสามเสียงงูเห่าทิ้งไปก่อนนะยังไงสวก็โหวตให้คุณพีรพันธ์ถ้ามีการเสนอชื่อมา แต่เข้าไปสู่สภามันจะมีปัญหาเพราะรัฐบาลเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยโหวตอะไรมันก็จะลำบากแต่สูตรนี้สามารถเกิดขึ้นได้ลองฟังเสียงอาจารย์ธนพรดูฮะ
วันที่โหวตนายกนะครับยังเสนอชื่อคุณพิธา นะครับก็อย่าคิดว่าจะไม่มีการส่งชื่ออีกฝ่ายหนึ่งประกบ นะครับอย่าไปคิดว่าจะเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวหลายๆรอบ นะครับถ้ายังให้พรรคก้าวไกลนะครับยังผูกกันแน่นอยู่เป็นแปดพรรคเนี่ยนะครับวันที่โหวตนายกเนี่ยจะได้มีการเสนอชื่อคุณพีรพันธ์จากรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมาเป็นคู่แข่งแน่ แล้วเราอย่าลืมนะครับสองร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดยังไงก็มากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหก
คุณผู้ชมฮะแล้วพอถามถึงสวสวกลับมาอีกแล้วฮะในช่วงโค้งสุดท้าย
อืม
คุณผู้ชมผมไปดูท่าทีสวก่อนก็แล้วกันนะฮะเวลาผมก็อาจจะไม่พอแล้วด้วย
ค่ะ
ดูท่าทีสวฮะของแต่ละพรรคตอนนี้นะโค้งเราเคยถามสวมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เลือกตั้งได้ใหม่ๆเออ
ช่วงนั้นเนี่ยตัวเลขน่าจะประมาณ สามสิบที่ตัดสินใจว่าจะโหวตให้คุณพิธานะคะ แต่ว่าผ่านมาร่วมเดือนแล้วไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นหรือน้อยลง คุณเสรีสุวรรณภานนท์บอกถ้าก้าวไกลไม่ยอมถอยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สวก็ไม่ถอยเหมือนกันส่วนคุณดิเรกฤทธิ์อันนี้บอกเลยโหวตเลือกนายกตามเสียงข้างมาก
เอา
ยืนยันเจตนารมณ์เดิม สวกิติศักดิ์ไม่ต้องพูดถึงพร้อมยกมือหนุนแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย
อืม
แต่ต้องไม่มีก้าวไกลเป็นสมการร่วมรัฐบาลเดียวกัน
วันนี้อาจารย์วันนอร์เนี่ยเรียกในส่วนของเลขาธิการสภาเนี่ยนะฮะเข้าไปประชุมเรื่องของการโหวตนายกแล้วก็มีการเคาะมา
ค่ะ
สิบสาม กรกฎาคมแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะวันนั้นไม่ใช่แค่สสอย่างเดียวต้องมีสวด้วยแล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชม ไม่เคยพูดเลยมั้งฮะในส่วนของอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยวันนี้มีการออกมาบอกเหมือนกันนะฮะบอกจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการประชุมอะไรต่างๆวันนี้มีการคุยกันแล้วก็มีการให้ทางด้านของสวก็คือในส่วนของอาจารย์พรเพชรซึ่งจะต้องไปนั่งเป็นรองประธานรัฐสภานะฮะ คู่กับอาจารย์วันนอร์เพราะอาจารย์วันนอร์ประธานสภารวมกับประธานรัฐสภาด้วยทั้งสองสภา
ค่ะ
วันนี้เห็นบอกต้องไปคุยกันให้ขาดสวมีคำถามไปถึงอาจารย์วันนอร์เหมือนกันว่าจะมีในการเกณฑ์ในการเลือกนายกยังไงบ้างมีด้วยกันอยู่สองเกมนะฮะสองข้อข้อที่หนึ่งถามแล้วกรุณาช่วยกันตอบในส่วนของสสแล้วตกสัตว์ผลึกร่วมกันในวันโหวตสิบสามกรกฎาคมข้อที่หนึ่งฮะในเสียงของสวนะฮะ หนึ่ง ต้องมีการหารือคุยกันการโหวตนายกรัฐมนตรีสามารถดำเนินการได้กี่ครั้งเพราะแต่ละคนบอกเลยฮะสวบอกนะฮะเอาให้ชัดในส่วนของการโหวตเนี่ยเสนอชื่อคุณพิธาถ้าคุณพิธาสองสภาไม่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง อันเนี้ยมันจะสามารถโหวตได้อีกไหม ที่จริงแล้วมีการยกด้วยนะฮะเขามีการเสนอแล้วถ้ามันไม่ผ่านมันต้องได้แค่ครั้งเดียวแล้วตัดจบเลยตัดสิทธิ์ออกไปเลย
ค่ะ
หรือมันสามารถโหวตได้ตลอด แล้วข้อสองฮะหากกรณีที่หนึ่ง เป็นเงื่อนไขในการเสนอชื่อเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีมากกว่าหนึ่งครั้งสวบอกเลยถ้าสมมุติว่าข้อหนึ่งบอกว่าถามว่าโหวตได้กี่ครั้งได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละสวบอกถ้าไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกคุณเสนอชื่อพิธาไม่ได้อีกแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าสสไม่เห็นด้วย จะมีการเสนอชื่อคุณพิธาได้อีกต้องไม่นัดประชุมในส่วนของรัฐสภาในวันต่อไป
อ๋อ
ต้องเว้นว่างอีกสองสัปดาห์ให้สสและสวไปตกผลึกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถึงจะมีการเลือก โอ้โห แล้วถามว่าถ้ามันเกิดติดข้อสองแล้วมันต้องอีกสองสัปดาห์
อืม
การจัดตั้งรัฐบาลมันจะยืดไปอีกนะฮะคุณผู้ชมแล้วถ้าจัดตั้งรัฐบาลยืดไปอีกทีนี้แหละในส่วนของการประชุมเรื่องของงบประมาณต่างๆมันก็จะมีปัญหานะฮะ
แต่ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์เอางี้ก่อนนะคะ เราติต่างว่าไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยว สิบสาม กรกฎาคมนี้ผ่านฉลุยคุณผู้ชมคะ วันประชุมคือ สิบสาม เสร็จปุ๊บ ถ้าวันนั้นผ่าน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมสามารถแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีได้เลยนะคะ และช่วงปลายเดือนนี้ครม.ชุดใหม่ ถ้าสำเร็จสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณ
อืม
และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดการรักษาราชการทันที
อืม
รักษารักษาการรัฐบาลรัฐบาลรักษาการอ่ะ
รักษาการฮะอ่ะ ก็ต้องรอดูนะฮะปลายกรกฎาคมเราจะมีนายกรัฐมนตรีชื่ออะไรแล้วคนเก่ายังรักษาการอยู่ไหมอยู่ที่เกมของสภานะฮะ